สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนเรือธงฝั่ง Android นะครับอย่างเจ้า Honor Magic 4 Pro The Power of Magic ครับ
I love, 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 I love you like la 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 la.
ซึ่ง HONOR Magic 4 Pro นั้นนะครับผมมีรางวัลการันตีมากมายเลยนะครับส่วนตัวของผมนั้นนะครับที่ให้ความสำคัญเลยนั่นก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูปของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้ผมเนี่ยมันเป็นสายกล้องโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะมาให้พูดถึงสเปคภายในเครื่องต่างๆ Snapdragon เท่าไหร่ CPU เท่าไหร่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ครับยังไงนะฮะรบกวนทุกท่านดูรีวิวของช่องอื่นประกอบไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่ง HONOR Magic 4 Pro นั้นนะครับก็เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการไปเมื่อไม่นานนี้นะครับผมและทาง Honor Thailand นะฮะก็ได้ให้โอกาสผมในการไปเป็นวิทยากรบรรยายนะครับแล้วก็สาธิตในเรื่องการถ่ายรูปด้วย HONOR Magic 4 Pro ตัวนี้นะครับให้กับพี่ๆสื่อครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมได้ใช้ HONOR Magic 4 Pro ตัวนี้ให้กับทุกท่านได้ฟังกันครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับผมขออนุญาตแวะมาที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนนิดนึงครับเพราะว่าดีไซน์ของเขานั้นนะครับมีผลต่อการจับถือในการถ่ายรูปของเรามากๆเลยนะครับดีไซน์ของเขาเรียกว่า Quad Curve Screen นะครับผมซึ่งก็จะมีความโค้งมนทุกมุมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจับถือถ่ายเนี่ยมันจะเข้าร่องนิ้วร่องมือพอดีพอดีครับไม่ว่าจะมือเล็กหรือว่ามือใหญ่จับถือถ่ายสบายแน่นอนนะครับรวมไปถึงจอแสดงผลครับที่มีความสว่างถึง 1,000 นิตด้วยกันถ่ายสู้แดดได้อย่างสบายๆมากๆเลยครับ โอเคครับทีนี้นะฮะเรามาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันต่อดีกว่านะครับผม HONOR Magic 4 Pro นั้นนะครับมาด้วยคอนเซปต์ The Eye of Muse ครับหรือว่าดวงตาของเทพธิดานั่นเองนะครับจะเห็นจากการดีไซน์ครับจะมีความสมมาตรกันมากๆเลยนะครับผมโดยที่ 2 จุดทางด้านล่างนั้นจะเป็นเซ็นเซอร์ครับที่ช่วยให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นนะครับและที่เหลือครับตรงกลางและ 2 จุดทางด้านบนนะครับจะประกอบไปด้วยเลนส์ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับมีเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับซึ่งสามารถซูมได้สูงถึง 100 เท่าเลยทีเดียวนะครับโดยที่ยังคงเห็นรายละเอียดของภาพอยู่ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเจ๋งมากครับและนะครับผมเขายังมีการใช้ในเรื่องของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับช่วยพัฒนาในการถ่ายภาพนะครับและระบบ AI ที่เก่งมากๆครับการพัฒนาชิ้นเลนส์การจัดวางชิ้นเลนส์ที่ทำให้การถ่ายภาพของเรานั้นภาพออกมาได้ดูดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับซึ่งภาพที่ได้จากสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นั้นนะครับจะถูกบันทึกลงเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วครับเรียกได้ว่าเบียดกับกล้อง compact ได้อย่างสบายๆเลยครับ เรามาต่อกันที่ผลลัพธ์และความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้ลองใช้เลนส์ทั้ง 3 ตัวของเจ้า HONOR Magic 4 Pro ในการถ่ายรูปกันบ้างดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตเริ่มจากเลนส์ Ultra Wide กันก่อนเลยก็แล้วกันครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราจะใช้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็ต่อเมื่อเราจะเจอกับวิวสวยๆนะครับผมหรือว่างานสถาปนิกดีๆ งานตกแต่งภายในดีๆ ถูกไหมครับ ซึ่งพอเรากดเข้าไปในการใช้ Ultra Wide เนี่ยสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนั้นนะครับคุณภาพแสงความคมชัดมักจะ drop ลงครับ แต่สำหรับ Honor Magic 4 Pro ตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงนะครับเขายังคงสามารถถ่ายภาพบุคคลได้สวยอลังการแบบนี้อีกด้วยครับ มาต่อกันที่เลนส์ wide นะครับ ซึ่งถือเป็นเลนส์มาตรฐานของสมาร์ทโฟนทั่ว ๆ ไปเลยนะครับผมแต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบมากในเลนส์ช่วงนี้ของ Honor Magic 4 Pro นั้นนั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพแสงครับ ความคมชัดและสีที่อิ่มสวยงามมากๆครับ ผมรู้สึกว่าช่วงเลนส์นี้จะเป็นช่วงเลนส์ที่ดึงศักยภาพนะครับของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ออกมาได้ดีที่สุดเลยละครับ ถ่ายอะไรออกมาเนี่ยสวยไปหมดเลยครับ มาต่อกันที่ช่วงเลนส์ telephoto นะครับผมซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของเขาอีกจุดหนึ่งเลยครับกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับโดยที่เลนส์ telephoto นั้นจะเริ่มทำงานนะครับตั้งแต่ช่วงระยะ 3.5 เท่าเป็นต้นไปครับซึ่งก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการไม่ว่าจะเป็นการถ่ายบุคคลนะครับผมหรือถ่าย product ถ่ายวัตถุต่างๆนะครับเพราะว่ามุมมองจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากของจริงนั่นเอง โดยที่เขาสามารถซูมได้ถึง 100 เท่านะครับอย่างที่ได้แจ้งไปเบื้องต้น โดยที่เทคโนโลยีนะครับที่เขาเลือกนำมาใช้ในการถ่ายภาพของ Honor Magic 4 Pro ตัวนี้นั้นนะครับเรียกว่า Ultra Fusion นั่นเองครับซึ่งจะเป็นการควบรวมนะฮะระยะต่างๆของช่วงเลนส์ครับเพื่อให้ได้ผลของภาพออกมาได้ดีกว่าที่เคยนั่นเองครับและนั่นนะครับก็คือผลลัพธ์ครับจากการที่ผมได้เอา Honor Magic 4 Pro ตัวนี้นั้นไปลองถ่ายทำในสถานการณ์ต่างๆ ดูนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าการที่เขาเอาเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะครับผนวกรวมกันนะฮะทำให้การถ่ายภาพของเรานั้นง่ายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง AI ที่เก่งมากๆครับ ยกตัวอย่างนะครับการ Auto White Balance ของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นั้นทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างคู่สีสุดโหดนะครับที่ช่างภาพจะรู้กันดีครับถ้าเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ร่วมกันเนี่ยโอ้โหการจะ set white balance นั้นจะค่อนข้างยากนะครับแต่สำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นั้นทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับโหมดในการถ่ายภาพก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Portrait Mode นะครับที่ละลายหลังนะครับได้เนียนตามากๆนะครับผมทำได้ดีในทุกช่วงเลนเลยนั่นเองครับยังมีในเรื่องของ Beauty Skin นะครับโอเคส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่สำหรับสาวๆเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับและนะฮะก็ยังมีในเรื่องของ Bokeh ครับที่ทำออกมาได้แบบอลังการมากๆเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งโหมดที่ขอพูดถึงเลยนะครับก็คือ macro นั่นเองครับโดยส่วนตัวผมแล้วนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่าย macro มากๆนะครับผมแต่ Honor Magic 4 Pro ตัวนี้นั้นนะครับสามารถถ่าย macro ได้ทุกระยะเลยครับไม่ว่าจะเป็น Ultra Wide ช่วง Wide แล้วก็ช่วง Telephoto นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ของเขาอยู่ที่ช่วง Ultra Wide ในการถ่าย macro นี่แหละครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะครับก็คงต้องขอชื่นชมนะครับระบบในการพัฒนา AI นะครับที่เก่งมากๆนะครับในบางครั้งนะครับที่ผมเนี่ยเล็งเฟรมไปเตรียมจะถ่ายรูปนะครับก็รู้สึกว่าเฟรมนี้รู้สึกเฉยๆตั้งเลยแต่ก็กดมาก่อนแล้วกันพอกดถ่ายปุ๊บครับ AI แต่งให้ปั๊บสวยเฉยเลยครับอันนี้ยังทึ่งอยู่เลยนะครับและแน่นอนว่านะครับสำหรับการถ่ายรูปนั้นทำออกมาได้ดีขนาดนี้แล้วการถ่ายวิดีโอทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันแน่นอนครับฟังก์ชันในการถ่ายวิดีโอของ HONOR Magic 4 Pro นั้นถือว่าทำออกมาได้คุณภาพดีและยืดหยุ่นมากๆครับ โดยที่เราสามารถถ่ายวิดีโอคุณภาพ 4K ที่ frame rate 60 เฟรมครับ สามารถนำไปทำ slow ได้นิดหน่อยด้วย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคมชัดทุกรายละเอียดแน่นอนนะครับ และนะครับยังคงมี LUT หรือว่า Look Up Table นะครับ ซึ่งเป็น preset สีในการถ่ายวิดีโอนะครับที่มีมาให้เลือกอยู่หลากหลายเลยทีเดียวครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากถ่ายเพื่อไปทำสีเองก็ยังคงสามารถเลือกเป็นไฟล์ Log ในการเอาไปทำสีต่อได้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการรีวิวสรุปคร่าวๆนะครับจากที่ผมได้ลองใช้ HONOR Magic 4 Pro ตัวนี้แล้วมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันครับผมยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง HONOR Thailand รวมไปถึง Synnex ประเทศไทยเอาไว้ด้วยครับแล้วถ้าหากทุกท่านชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็รบกวนนะกดติดตามทุกช่องทางของผมเลยก็แล้วกันครับส่วนถ้าใครนะครับอยากจะลองสัมผัสตัวจริงของเจ้า HONOR Magic 4 Pro ตัวนี้นั้นนะครับก็สามารถไปดูได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนั่นเองครับคุณรู้สึกว่ายังไม่จุใจใช่ไหมครับผมเองก็เช่นกันครับกันเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเอา HONOR Magic 4 Pro ตัวนี้นั้นนะครับไปลองถ่ายยังสถานการณ์ต่างๆและให้เห็นกันที่หลังจอมือถือกันแบบจะๆไปเลยยังไงติดตามกันด้วยนะครับ